สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวีทีทีทีวีทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมาย สำนักงานกฎหมายสยามระพีครับ ทางรายการเราเปิดสายด่วนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการทางกฎหมาย กระบวนการในการร้องทุกข์ร้องเรียนตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ หรือในการติดต่อประสานงานหน่วยงานของรัฐครับจะเป็นสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอศาลากลางหรือข้าราชการส่วนกลาง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมือถือดีไลน์ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า สี่ วันนี้เราพบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมนั้นประธานสภาผู้แทนราษฎร จะเปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนำความเดือดร้อน ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเข้าหารือประธานสภาเพื่อแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการแก้ไข ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งละครับของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการประชุมในแต่ละครั้ง วันนี้มีหลายประเด็นทีเดียวครับแต่ประเด็นที่เรานำมาเสนอวันนี้เช่น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหารือประธานสภาในเรื่องของราคาหมูราคาวัวตกต่ำ เรื่องการแก้ปัญหาหนี้ข้าราชการเช่นข้าราชการครู การเสนอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวกับสถานบันเทิง นอกจากนั้นยังมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ เสนอว่าในวันพรุ่งนี้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้นจะขอเสนอญัตติด่วนด้วยวาจานะครับในเรื่องความแตกแยกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวด่วนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แถลงข่าว ผลการประชุมเลือกผบตรในวันนี้ไปติดตามประเด็นข่าวต่างๆพร้อมๆกันเชิญครับ
ที่ราคา สุกรตกต่ำนะครับจากกิโลละเก้าสิบบาทตอนนี้เหลือกิโลละห้าสิบหกบาทก็ทำให้ พี่น้อง ผู้เลี้ยงสุกรได้ ขาดทุนตัวประมาณเกือบ สองพัน บาทนะครับก็ฝากท่านประธานด้วยนะครับเรื่องที่สามก็เรื่อง ผู้เลี้ยงโคขุน ได้ เลี้ยงโคขุนแล้วก็ได้ขาดทุนนะครับตอนนี้จากโคขุนกิโลละเก้าสิบบาทตอนนี้เหลือประมาณกิโลละหกสิบบาทก็ยังหาพ่อค้ามาซื้อไม่ได้นะครับฝากท่านประธานด้วยครับครับ
ขอหารือท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในประเด็นแรก เรื่องปัญหาหนี้สินของข้าราชการที่ อยากจะกราบเรียนไปถึงนายกรัฐมนตรีให้เอาเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ
ครับขอเข้าสู่ระเบียบวาระที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงให้สอดคล้องกับสภาพจริงป้องกันปัญหาการเรียกรับผลประโยชน์และคอร์รัปชัน
ท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านอดิศรครับ
ครับขอกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายอดิศรเพียงเกษ บัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทย ก่อนหน้าที่ท่านจะมานั่งเป็นประธาน ผมได้ยกมือขึ้น เรื่องญัตติด่วนตามข้อบังคับข้อที่ห้าสิบ เกี่ยวกับ เรื่องที่มันกระทบกระเทือนต่อเสรีภาพของประชาชนได้ประสานงานกันแล้วว่าเรื่องสำคัญอย่างนี้ ขออนุญาตไปพูดในวันพรุ่งนี้ หลังเรื่องรับทราบครับ จะได้ตั้งตัวกันเพื่อจะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผมจึงขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานครับผม
ครับขอบคุณท่านอดิศรครับ ก็เห็นเช่นเดียวกันว่าเป็นเรื่องด่วนมีความสำคัญนะครับยังไงเดี๋ยวทางวิปหารือกันแล้วก็แจ้งการตกลงกันอย่างเป็นทางการให้ผมอีกครั้งนะครับ
การแต่งตั้งผบตร ท่านใหม่นั้นได้มีการพิจารณาคัดเลือก รายชื่อผู้ที่จะเป็นผบตรท่านใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อยู่ระหว่างในขั้นตอนทางธุรการเพื่อนำความกราบบังคมทูล นะครับจึงยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในในในระยะในวันนี้นะครับ ใน